นี่พวกเราเคยได้ยินไหมหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์เฮ้ยมันคืออะไรมันมีข้อดีข้อเสียอะไรเดี๋ยวพี่กิตเล่าให้ฟังเนาะหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์เนี่ยมันคือหุ้นกู้ที่ออกโดยบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นนะเมื่อเราซื้อหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องถือไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดอายุถือกันไปจนกว่าบริษัทจะเลิกกิจการกันเลยทีเดียวกับอีกทางหนึ่งก็คือบริษัทบอกว่าเฮ้ยฉันขอไถ่ถอนหุ้นกู้ตัวนี้นะฉันไม่อยากจ่ายปันผลแล้วข้อดีที่เราจะได้ก็คือว่าจะได้รับปันผลไปเรื่อยๆจากบริษัทบริษัทนี้ไม่มีอายุจำกัดอย่างเช่นสามปีห้าปีแบบหุ้นกู้ที่เราซื้อกันทั่วๆไปเนาะแต่เราควรจะอ่านรายละเอียดให้ดีๆเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเขามีสิทธิ์เลื่อนหรือไม่จ่ายเงินปันผลงวดใดงวดหนึ่งก็ได้เนาะที่สำคัญคือไม่มีเงื่อนไขด้วยนะอย่างเช่นเขาบอกว่างวดถัดไปเนี่ยเขาจะไม่จ่ายนะเดี๋ยวเขาไปจ่ายอีกงวดหนึ่งถัดไปอีกเขาก็ไม่จ่ายอีกอันนี้เขาก็ไม่มีความผิดด้วยเช่นกันและเราไม่สามารถไถ่ถอนออกไปได้ด้วยนะคนที่จะสามารถยกเลิกหุ้นกู้ตัวนี้ได้เนี่ยก็คือบริษัทเจ้าของที่ออกหุ้นกู้ตัวนี้เท่านั้นนั่นเองแต่ว่าส่วนใหญ่บริษัทที่ออกหุ้นกู้แบบนี้ก็จะเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนั่นแปลว่าเขาน่าจะมีการทำกิจการที่เติบโตไปเรื่อยๆและสามารถจ่ายปันผลให้กับเราได้ไปเรื่อยๆนั่นเองเพื่อนๆล่ะมีใครซื้อกันบ้างหรือเปล่าลองเล่าให้พี่กิตฟังด้วย
Wow.